โถ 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 แปลว่ามาอยู่โต้งเพ่ยาย
เออ แล้วคิงเยียะหยัง
โอ้ เซาะหาตี้บ้านตี้ไหนก็ได้ ตึงบ่มี แต่มาอยู่โต้งเพ่
แล้วคิงเยียะหยังบ่าเดี่ยวนี้ ฮะ ก็กูก็มาหากิ๋นเนาะ กูอยู่คนเดียว กูก็หากิ๋นเลี้ยงตั๋วกูอะ
เจ็บแอวขนาดยายบ่าเดี่ยวนี้นะ เขาล่ำเขาลือว่ายายจับเส้นจับเอ็นน่ะ ดีขนาด
เออ ก็คิงยังบ่ไปแม่แลง เดี๋ยวสักกำยายก็กลับบ้านละ
แม่แลงบ่มีเวลาแน่ เอาบ่าเดี่ยวเนี่ย โอ้โห คนใดมานวดเขาก็ว่าหาย เขาล่ำเขาลือว่าดีขนาด
ดีก่ะ โอ้ ไหนจะบ่ดี รุ่นนี้นะ ถ้าดีถ้าหายแล้วคิงจะไปลืมเอาสวยมาไหว้กูนะ ขยับมาแพะ มันสูงนะ
เอาไว้ละ เออ เออ
เออ
เออ เออ
อ้าว จุดใด จุดใดว่ามา
แอว แอว แอว
แอว แอว
เส้นเอ็น
อ้าว เส้นเอ็น
เออ
เดี๋ยวจะแถมขาหื้อนะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เอ้า ดีเหรอ
โอ้ สุดยอด สุดยอด
อ่ะ ดีเหรอ
โอ้โห
เอ้า เอานะ เอา เอานะ
อันนี้บ่ต้องถ่ายนะยาย
เออ
เออ
เออ ดีเนาะ เออ อี้นะ โอ้ ลั่นเลยเนาะ
เออ ลั่นจ้ะ
เฮ้ย อันนี้ท่า อันนี้ท่าสุดท้ายแล้วนะเว้ย
ท่าหยังเนี่ย อ่ะ ยาย
ท่าเสือผงาด มา หนึ่ง สอง
เฮ้ย สุดยอดเลย
เรียบร้อย
โอ้ย ปาดโธ่ยาย หายปิ๊กทิ้งเลย
เออ
ไปก่อนนะยาย
เออ แล้วไปลืมนะเว้ย เอาสวย เอาหยัง เอานี่มาไหว้ครูตวยนะเว้ย
ครับผม
อ่ะ ถ้าคือก็
เฮ้ย หายขนาด
แอวเน็ต เส้นเอ็นนี่ ไว้ใจ๋ยายได้เลย เรื่องก๋านนวด